สัญญาณที่บ่งบอกถึงอันตรายของความสัมพันธ์ บางครั้งกว่าเราจะรู้ตัวว่าตัวเองตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่าอันตราย มันก็สายเกินไปซะแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากถ้าหากไม่โดนผู้ชายทำร้าย ก็มักจะทำให้ผู้หญิงใจอ่อนด้วยการขู่จะฆ่าตัวตาย ซึ่งไม่ว่าจะมองทางไหน มันก็ไม่ใช่เรื่องดีค่ะ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง ชวนสาวๆ มาเช็คผู้ชายของตัวเอง ว่าเขาเข้าข่ายคนที่จะนำคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่อันตรายหรือไม่ค่ะ 1. เขาอารมณ์แปรปรวนบ่อยครั้ง อีกหนึ่งสัญญาณที่คุณควรระมัดระวังตัวเอาไว้นั่นก็คือผู้ชายที่มีอารมณ์แปรปรวนรุนแรง และเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงระยะเวลาสั้นๆ โดยที่ไม่มีสาเหตุ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็ไม่เข้าใจว่ามีเรื่องอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ จนต้องแสดงท่าทีราวกับว่าคุณทำผิดร้ายแรงมากมาย ซึ่งในกรณีแบบนี้คุณควรจะลองพูดคุยกับเขาตรงๆก่อน เพราะอาจจะมาจากความเครียดก็ได้นะคะ 2. มักจะใช้คำพูดส่อไปในทางรุนแรง สัญญาณที่ส่อให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณและคู่รักเริ่มที่จะอันตราย ไม่ใช่แค่เรื่องของการกระทำเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมไปถึงคำพูดที่เขาแสดงออกมาด้วย โดยผู้ชายในกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่ใช้คำหยาบ สบถ สาปแช่ง ด้วยเสียงตะโกน และหลายต่อหลายครั้ง คุณก็มักจะยอมทำตามเสมอ เพราะว่าความกลัวค่ะ 3. บังคับให้ทำในสิ่งที่เขาต้องการ โดยปกติแล้วคู่รักก็มักจะคาดหวังให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็เลยพยายามบังคับให้อีกคนทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งนี่ก็เป็นพฤติกรรมธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่สำหรับคนรักที่อาจจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่อันตราย จะมีการกระทำที่รุนแรงกว่านั้น ก็คือพวกเขามักจะบังคับ หรือสั่งให้คุณทำในสิ่งที่เขาต้องการ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามค่ะ 4. หึงหวงทุกคนที่เข้าใกล้เขามักจะแสดงท่าทีอาการหึงหวงทุกครั้ง และบอกว่าที่ทำไปเพราะรักคุณ แต่จริงๆแล้วเขาไม่เชื่อใจคุณต่างหาก ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับคุณมากนะคะ เนื่องจากนับแต่นี้เป็นต้นไป สังคมของคุณจะแคบลง จนเหลือแต่คุณกับเขาเพียงแค่2คนเท่านั้นค่ะ 5. ใช้กำลังตัดสินปัญหา เมื่อคุณเริ่มมีปากเสียงกับคนรักของตัวเอง บ่อยครั้งที่เขาใช้กำลังในการข่มขู่คุณ อย่างเช่น เขาผลัก ตบตี ขว้างปา หรือทำลายข้าวของ เพียงเพื่อไม่ต้องการให้คุณออกนอกบ้าน ซึ่งไม่ใช่การกระทำที่คนรักกันพึงกระทำค่ะ หากไม่พอใจก็ควรจะพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่า สาวๆ คะ ถึงแม้ว่าคุณจะรักเขามาก แต่ถ้าหากมีสัญญาณเตือนที่บอกว่าเขาจะนำคุณไปสู่ความสัมพันธ์ที่อันตราย ก็ควรจะปล่อยความรักครั้งนี้ไปดีกว่านะคะ เพราะไม่ใช่แค่จะทำให้คุณไม่มีความสุข ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจด้วยค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ